เล่ห์ลวงนางฟ้า เขียนโดยแพรภัสสร พากย์เสียงโดย เสาวณีย์ ก่อนจะไปฟังนิยาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดทุกความเคลื่อนไหว คลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร จากช่องนักเขียนบ้านนา และขอฝากอุดหนุนนิยายเรื่องอื่นๆของชนภัทรและแพรภัสสรได้ที่ mebmarket.com ด้วยนะคะ ตอนที่2ยังหรอกพี่นอนไม่หลับ คงยังปรับเวลาไม่ถูกนะ เรามีอะไรหรือเปล่า เทียนธาดาเอ่ยถามเสียงนุ่ม พลางยกมือแข็งแรงขึ้นโยกศีรษะปกคลุมด้วยเรือนผมดำขลับปล่อยยาวสยายเต็มแผ่นหลังเบาๆ พลางจับสังเกตดวงหน้าสวยหวานที่เริ่มแดงระเรื่อขึ้นอย่างพินิจ ธาราดาวอึกอัก หลุบตาลงต่ำเลี่ยงหลบสายตาคมปลาบของผู้เป็นพี่ชาย เพราะแม้จะถามตัวเองหลายครั้งหลายหนก่อนจะตัดสินใจหอบเรื่องมาปรึกษาผู้เป็นพี่ชายซึ่งเป็นสมาชิกในครอบครัวเพียงคนเดียวที่เหลืออยู่ หากธาราดาวก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรดีกับการบอกเล่าเรื่องราวของหัวใจให้ผู้เป็นพี่ชายรับฟัง ถ้ายังไม่รู้จะพูดยังไงก็ยังไม่ต้องเล่าก็ได้นะ มาสิ เทียนธาดายกแขนขึ้นโอบไหล่บางของน้องสาวเอาไว้หลวมๆ แล้วพาเดินเข้ามาภายในห้องทำงานของเขา ซึ่งอยู่ถัดจากห้องนอน ภายในเป็นห้องกว้างจัดวางตู้หนังสือตู้เก็บเอกสารซึ่งล้วนแต่มีหนังสือและเอกสารในแฟ้มอัดแน่นอยู่เต็มเพดานห้อง เขียนลายไม้ยูนิคอร์นในเทพนิยายกำลังเหยาะย่างกางปีกเตรียมถลาขึ้นสู่ท้องฟ้าประดับโคมแก้วรูปทรงกลมกลางห้องจัดวางโต๊ะเตี้ยๆและหมอนรองนั่งสำหรับเจ้าของห้องนั่งทำงานบ้างนั่งเล่นบ้างเทียนธาดาก้าวเรื่อยๆมาหย่อนกายลงตรงหมอนรองนั่งนุ่มสบายครู่หนึ่งขณะที่ธาราดาวเองก็หย่อนกายลงตามผู้เป็นพี่ชายเช่นกัน เป็นยังไงบ้างพร้อมจะเล่าให้พี่ฟังหรือยัง เทียนธาดาไม่ได้จ้องหน้าน้องสาวด้วยเกรงว่าจะเป็นการคาดคั้นจนเกินไป แต่ก็ไม่ได้เสมองไปทางอื่น อันเป็นกิริยาแสดงถึงความไม่ได้ใส่ใจในสิ่งที่น้องสาวกำลังจะเล่า ชายหนุ่มเอนหลังพิงหมอนอิงเหยียดแขนขาในท่าสบายพร้อมสำหรับการรับฟังที่สุด ขณะเดียวกันกิริยาของเขาก็ทำให้ธาราดาวรู้สึกไว้ใจพี่ชายคนเดียวขึ้นมาเหมือนเคย ความที่พี่ชายมีประสบการณ์การดำเนินชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย ทำให้หญิงสาวเชื่อว่าเขาจะต้องให้คำตอบกับหล่อนได้แน่ๆ โดยเฉพาะคำตอบเรื่องเพศตรงข้าม ค่ะ ธาราดาวหยุดผ่อนลมหายใจเข้าออก รวบรวมความกล้าอยู่ครู่หนึ่งก่อนเอ่ยขึ้นว่า พี่อาร์มคะมีรุ่นพี่ที่มหาวิทยาลัยคนหนึ่งเขามาจีบเอยค่ะเขาเอากุหลาบขาวฝากเพื่อนมาให้เอยทุกวันเลยเอยจะทำยังไงดีคะ ฟังคำบอกเล่าของน้องน้อยผู้ไร้เดียงสาและอ่อนต่อโลกในสายตาของเขาแล้วเทียนธาดาก็ได้แต่หัวเราะเบาๆในลำคอ แสดงว่าน้องสาวพี่ใจอ่อนกับผู้ชายคนนั้นแล้วใช่ไหม คำถามของพี่ชายพาให้ธาราดาวรู้สึกว่าดวงหน้าร้อนเผา มือไม้ม้วนชายเสื้อนอนเล่นอย่างไม่รู้จะทำอย่างไรดีไปกว่านี้ แล้วพี่อาร์มคิดยังไงคะ ถ้าเอยจะมีความรักทั้งที่ยังเรียนไม่จบแบบนี้ เทียนธาดาระบายลมหายใจยาว พี่ว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดแปลกอะไรหรอกนะ ถ้าหากว่าน้องสาวของพี่จะมีความรักในวัยเรียน แต่น้องควรจะรักอย่างมีสติ พี่ว่านะ ความรักก็เหมือนเงินนะ ถ้าเราใช้ความรักในทางที่ดีอย่างเช่น ใช้เป็นกำลังใจให้เรามุ่งมั่นตั้งใจเรียน ทำสิ่งที่ดีต่อกัน เราก็จะมีความสุขกับมัน แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเราใช้ความรักในทางที่ผิด ทำเรื่องไม่ควรด้วยการขาดสติ ความรักก็จะทำให้เราเป็นทุกข์ พี่ไม่ห้ามน้องหรอกนะ ถ้าน้องจะรักใคร แต่ก็อย่างที่บอกนั่นแหละ เอยควรจะรักอย่างมีสติใช่ไหมคะ เอยเข้าใจแล้วล่ะค่ะพี่อาร์ม เอยสัญญานะคะว่า เอยจะไม่ทำให้พี่เสียใจ เพราะความขาดสติของเอยเด็ดขาดค่ะ ธาราดาวชูนิ้วก้อยขึ้น เช่นเดียวกับพี่ชายที่ชูนิ้วก้อยขึ้นมาเกี่ยวกระบัดนิ้วก้อยเล็กๆของน้องสาวเอาไว้มั่น พร้อมกับส่งความเชื่อมั่นผ่านสายตาและรอยยิ้มบางๆให้น้องสาวคนเดียว ภายในศูนย์อาหารของคณะมนุษยศาสตร์ ก่อนเข้าเรียนในช่วงเช้า คราคร่ำไปด้วยนักศึกษาชายหญิง สวมเครื่องแบบเรียบร้อย นักศึกษาชายสวมเชิ้ตขาวสะอาดตา กับกางเกงสแล็กดำ ผูกเนคไทดำ ติดเข็มกลัดตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย เรือนผมตัดซอยตามความพอใจของตนเอง เช่นเดียวกันกับนักศึกษาหญิง สวมเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีขาวเข้ารูป ติดกระดุมและเข็มกลัดหน้าอก ตราสัญลักษณ์ของมหาวิทยาลัย กับกระโปรงจีบรอบบ้าง กระโปรงทรงเอบ้าง เรือนผมหลากสีตามแฟชั่น เสริมส่งให้พวกหล่อนดูทันสมัย หากก็ไม่ทิ้งความสดใสของวัยสาวที่กำลังอยู่ในช่วงชีวิตของการค้นหาความเป็นตัวเอง ท่ามกลางชีวิตอิสระในรั้วมหาวิทยาลัย นักศึกษาเหล่านั้นกำลังนั่งรับประทานอาหารอยู่บนชุดโต๊ะเก้าอี้ ตัวยาวจัดเรียงเป็นแถวแนวอย่างเป็นระเบียบบ้าง กำลังเข้าคิวซื้อตั๋วมาแลกร้านข้าวแกงเจ้าประจำบ้าง เข้าคิวแลกข้าวและน้ำดื่มบ้าง ส่งเสียงเซ็งแซ่จนฟังไม่ได้ศัพท์ ท่ามกลางนักศึกษาหลายร้อยคนเหล่านั้น มุกพิสุทธิ์ ชาเลียต จรุงเวช นักศึกษาหนุ่มลูกครึ่งไทยนอร์เวย์ เจ้าของเรือนผมสีน้ำตาลอ่อน ดวงหน้าคมสัน ในตาสีน้ำตาลอ่อน ภายใต้คิ้วหนาสีเดียวกันกับเรือนผม จมูกโด่งดูคล้ายจมูกของคนยุโรปโดยทั่วไป ริมฝีปากบางเฉียบสีชมพูระเรื่อกำลังรอคอยการมาของนักศึกษารุ่นน้องสาวร่วมสาขาวิชา คนที่เขาหมายปอง มือทั้งสองกระชับกุหลาบขาวกลีบอ่อนบางเอาไว้แน่น ไม่มีสักวินาทีที่สายตาจะคลาดไปจากหน้าประตูศูนย์อาหาร กระทั่งทาราดาว กุหลาบขาวในใจเขาก้าวเข้ามาพร้อมกับกิรณา เพื่อนสาวของหล่อน นักศึกษาหนุ่มจึงค่อยๆหยัดกายลุกจากม้านั่งตัวยาวอย่างเผลอไผล โดยไม่รอให้รุ่นน้องสาวก้าวเข้ามาใกล้ นักศึกษาหนุ่มก็ตรงเข้าไปส่งกุหลาบขาวในมือให้ทาราดาวทันที แม้หัวใจจะเต้นแรงกับการส่งกุหลาบให้หล่อนกับมือตัวเอง หากเขาก็ตั้งใจแล้ว และจะต้องทำให้สำเร็จสมกับความตั้งใจของตัวเองด้วย น้องเอ๋ยครับ นี่ครับ พี่ให้ ขอบคุณค่ะ ธาราดาวรับกุหลาบขาวมาถือไว้ในมือ พร้อมกับส่งยิ้มหวานทั้งดวงตาและริมฝีปากให้นักศึกษารุ่นพี่ แหม อิจฉาจังเลยอ่ะ อยากได้บ้างจัง กิรณาแซวยิ้มยิ้มก็จริง หากภายในใจกลับนึกอิจฉาเพื่อนสาวไม่น้อย ที่ดูจะมีทุกอย่างเลิศเลอเหนือหล่อนไปเสียทุกอย่าง ทั้งรูปสมบัติและทรัพย์สมบัติ ธาราดาวเป็นน้องสาวเจ้าของเกาะมุก และฟาร์มเลี้ยงหอยมุกชื่อดังที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดภูเก็ต ตรงข้ามกับหล่อนที่เป็นเพียงเด็กกำพร้า ที่ปัจจุบันทำงานเป็นพริตตี้ตามงานแสดงรถ หาคนอุปถัมภ์เพื่อหาเงินส่งเสียตัวเองเรียน หน้าตาธาราดาวหรือก็หมดจด ขาวใส บุคลิกเรียบร้อย พูดจาอ่อนหวาน จิตใจอ่อนโยนน่าทนุถนอม แต่หล่อนสิ หน้าตาหรือก็ไม่ได้สะสวยอะไรเลย เพียงแต่โชคดีที่แต่งหน้าขึ้นเท่านั้น การดิ้นรนให้ได้ในสิ่งที่ต้องการทำให้กิรณากลายเป็นคนเจนโลก และหล่อนก็รู้ดีว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในสายตาของมุกพิสุทธิ์เลยสักนิด ดูเหมือนเขาจะไม่เคยเหลือบแลสายตามองผู้หญิงคนอื่นเลยด้วยซ้ำ นอกจากทาราดาว เขาไม่มีวันรู้หรอกว่า หล่อนแอบรักเขามานานแล้ว นับตั้งแต่พบหน้ากันครั้งแรกในกิจกรรมรับน้องใหม่เมื่อ2 ปีที่แล้ว แต่แทนที่มุกพิสุทธิ์จะหันมองหล่อนบ้าง ทว่าเขากลับทำร้ายจิตใจกิรณาโดยไม่รู้ตัว ด้วยการเลือกเพื่อนสนิทของทาราดาวอย่างหล่อนมาเป็นแม่สื่อ ช่วยทำให้ความรักของเขาสมหวัง แล้วอย่างนี้จะให้หล่อนอดทนเฝ้ามองความสัมพันธ์ระหว่างเขากับเพื่อนรักของหล่อนไปอีกนานเท่าไหร่ คิดแล้วกิรณาก็ได้แต่นึกสมเพชตัวเองอยู่ในใจ ขณะมองภาพทาราดาวรับกุหลาบขาวจากมือรุ่นพี่ที่หล่อนแอบรักด้วยความปวดร้าวไปทั้งใจ กีขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะฉันพี่ปามกับเอยสวีทหวานแหววกันตามสบายเลยนะจ๊ะ กิรณาเอ่ยเสียงหวาน ทั้งที่อยากจะเข้าไปกระชากสองหนุ่มสาวให้ออกห่างจากกันเสียเหลือเกิน ก่อนจะเดินเลี่ยงออกมาเข้าห้องน้ำทั้งที่ไม่ได้นึกอยากจะเข้ามาเลยสักนิด แต่ที่ต้องเดินเข้ามา เพราะต้องการหนีจากภาพบาดตาบาดใจนั่นต่างหาก และความที่กิรณามัวแต่ก้มหน้าก้มตาเดินจ้ำอ้าวมาตามทางเดินเล็กแคบอยู่นั่นเอง หญิงสาวจึงไม่ทันเห็นว่ามีใครอีกคนเดินสวนมา ร่างบางจึงชนกับใครคนนั้นเต็มแรง ขอโทษค่ะ กิรณาพึมพำแล้วก็นึกอยากถอนคำขอโทษนั่นคืน เมื่อเงยหน้าขึ้นมามองเห็นว่า คนที่หล่อนซุ่มซ่ามเดินชนเป็นใคร ไม่เป็นไรหรอกครับ พี่ออม กิรณาขมวดคิ้ว มองสีหน้าเหี้ยมเกรียมของรุ่นพี่หนุ่มด้วยความหวาดหวั่นกำลังจะก้าวถอยหลังออกห่างจากเขา แต่ก็ยังช้ากว่ามือหนาปานคีมเหล็กที่พุ่งเข้ามาจับข้อมือหญิงสาวเอาไว้แน่น เดี๋ยวสิ จะรีบไปไหนล่ะ คำถามทุ้มต่ำคล้ายการคำรามของสัตว์ร้ายของคนตรงหน้าทำให้ความหนาวเยือกก่อตัวขึ้นในใจของกิรณาเหมือนเช่นทุกครั้งที่พบเขา คนอย่างอนุรุตจะต้องการอะไร นอกจากอยากได้ทาราดาวมาเป็นหนึ่งในของสะสมของเขา โดยไม่สนใจเลยว่าทาราดาวจะมีคนที่หล่อนรักอยู่แล้ว และคนคนนั้นจะเป็นมุกพิสุทธิ์เพื่อนของเขา ภายใต้ท่าทีสุภาพอ่อนโยน ดูเป็นรุ่นพี่ที่ดี เปี่ยมด้วยความเป็นผู้นำของเขา ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันได้ซุกซ่อนกลโกงเอาไว้อย่างเหลือร้าย ชนิดไม่มีใครคาดคิด ไม่มีใครล่วงรู้นอกจากกิรณาเพียงคนเดียวเท่านั้น และหากหล่อนไม่บังเอิญไปเป็นเด็กของนายอนุพงศ์ พ่อของอนุรุตเข้า กิรณาก็คงไม่รู้หรอกว่าคนตรงหน้าเป็นอย่างไร
ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับคุณ
แต่ฉันมี มือแข็งแรงออกแรงบีบแน่นขึ้นจนกิรณารู้สึกเจ็บ ก่อนร่างบางจะถูกกึ่งลากกึ่งจูงผ่านทางเดินแคบๆออกมาตรงสวนหย่อมหลังตึกคณะ อันเป็นลานกว้างติดกับด้านหลังคณะศิลปกรรมศาสตร์ ปลูกหญ้าญี่ปุ่นหนานุ่มและต้นปาล์มปลูกเป็นแถวตามแนวตึกคณะ และทางเดินวางอิฐก้อนใหญ่ทอดสู่คณะศิลปกรรมศาสตร์
มีอะไรก็ว่ามา ฉันจะได้รีบไปเรียน
กิรณาทำลายความเงียบระหว่างกันขึ้น พร้อมกับสะบัดมือออกจากการเกาะกุมของเขาโดยแรง ฉันรู้นะว่าเธอไม่ชอบที่เห็นไอ้ปาล์มกับน้องเอ๋ยสวีทหวานแหววกัน อนุรุตหันมายิ้มหยันให้กิรณา
อย่ามาทำเป็นรู้ดีหน่อยเลย คุณเองก็ไม่อยากเห็นยายเอ๋ยเป็นของคนอื่นเหมือนกันนั่นแหละ
ฉันยังรู้อีกด้วยนะ ว่าเธออยากเป็นแฟนไอ้ปาล์มใจจะขาด เอานะ ไหนๆเราก็มีเป้าหมายเดียวกันแล้ว เรามาร่วมมือกันดีกว่านะ ถ้าทุกอย่างสำเร็จ เธอก็ได้เป็นแฟนกับไอ้ปาล์ม ส่วนฉันก็เป็นแฟนกับน้องเอ๋ย เราต่างได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่าย แฟร์ดีออกนะ
ทำไมฉันจะต้องช่วยคุณด้วย
กิรณากอดอกจ้องหน้าอีกฝ่ายตาเขม็ง เธอจะไม่ช่วยฉันก็ได้นะ แต่ถ้าฉันบอกให้คุณแม่รู้ว่าใครเป็นเด็กป๋าแล้วก็อย่ามาว่ากันทีหลังแล้วกัน อนุรุตขู่เสียงเย็น ดวงตาทั้งคู่ทอประกายหมายมาดว่าคำขู่ของเขาจะต้องสำเร็จผลอย่างแน่นอน เถอะ ผู้หญิงอย่างกิรณาก็คงไม่ต่างจากเด็กคนอื่นๆของป๋านักหรอก พวกหล่อนทำทุกอย่างได้อยู่แล้ว เพื่อให้ได้ในสิ่งที่ต้องการ แม้แต่เรื่องของหัวใจ และเขาจะใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้ละ ทำให้ทาราดาวยอมเป็นของเขาให้ได้
คุณขู่ฉันเหรอ
ฉันไม่ได้ขู่แต่ถ้าเธอจะยอมสูญเงินสูญรถที่ได้จากป๋าแล้ว ถูกคุณแม่ตามราวีเหมือนพวกเด็กๆ แล้วก็เมียน้อยคนอื่นๆ ก็ตามใจนะ นี่ฉันใจดีให้เธอเลือกแล้วนะ ว่าอยากเป็นแฟนกับไอ้ปาล์มและยังได้ทุกอย่างที่ควรจะได้เหมือนเดิม หรือยอมเสียไอ้ปาล์มไป แล้วไม่ได้อะไรจากป๋าเลยสักอย่าง กิรณานิ่งฟังข้อเสนอของอนุรุตเงียบๆ สมองครุ่นคิดตามในสิ่งที่เขาพูด หากไม่นับความอยากได้อะไรก็ต้องได้ของอนุรุตแล้วก็ หญิงสาวไม่ปฏิเสธเลยว่าข้อเสนอของเขาเองก็น่าสนใจทีเดียว แน่ละ ใครจะยอมโง่สูญเงินที่ได้รับจากคุณอนุพงษ์เดือนละเป็นแสนๆ ส่วนรถเก๋งคันหรูที่ขับอยู่ ถ้าเกิดว่าอนุรุตไปบอกแม่ของเขาว่าหล่อนเป็นเด็กของคุณอนุพงษ์แล้วก็ หล่อนคงไม่มีเงินใช้แน่ๆ และที่สำคัญกว่านั้นก็คือ หล่อนจะอยู่ท่ามกลางผู้คนในสังคมชั้นสูง ซึ่งล้วนแล้วแต่คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดได้อย่างไร ถ้าไม่มีเงิน ไม่มีรถ ไม่มีข้าวของฟุ่มเฟือย